นะคะ
ว้าย
ว้าย
วายด้วย
ขออนุญาต
หนูเองค่ะพี่เชอร์
ไม่ได้
<coughs> คำถามสำหรับน้องเหมยนะคะ ยายมอยขายหมี
<laughs>
ยายมีขายหอย หมียายมอย แย่หอยยายมี หอยยายมีกัดหมียายมอย คำถามคือ หอยกัดหมีหรือหมีกัดหอย
เหมย
แล้วน้องเหมยมีวิธีปฐมพยาบาลหมีหรือหอยยังไงคะ
โอ้ <laughs> น้องเหมยต้องเจออะไรแบบนี้ น้องเหมยบอกหนูชอบสไตล์นี้เลยพี่จ๋า คำถามนี้
จับเวลาค่ะ
ใครเป็นคนคิดเนี่ย
ค่ะ อุ๊ยหนูไม่กล้าทวนคำถามเลยอะ
<laughs>
ไม่ต้องทวนเพราะพี่ก็ไม่กล้าอ่านเหมือน
ไม่เป็นไรดีกว่า
ถามว่าหอย
กัน
กัด หมี ใช่ไหมคะ
ใช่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 
สรุปใครกัดใครคะแล้วเราจะปฐมพยาบาลให้เขายังไง
หรือ
ดี
ดูแลเขาอย่างไร
ชวน ไข่หวาน
หอย
หรือคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าโดดเด่นของเมืองไทยมากเลยคะแบบว่าคำถามประเภทนี้
หอย
ใช่ค่ะมันเป็นอะไรที่โดดเด่นในประเทศไทยมากค่ะเพราะว่ามันเป็นการเล่นคำในภาษาไทยค่ะ
ถูกค่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะหนูตอบให้ตรงคำถามดีกว่าไปเรื่อย <laughs> จากฟังจากประโยคแรกนะคะก็คือหอยยายมีนะคะกัดหมียายมอยค่ะก็คือ
คนนี้ขอเพิ่มเวลาให้
หอยเนี่ย กัดหมี <laughs> หอยกัดหมีก่อนนะคะ
อาจารย์จะผมพยาบาลน้องหมี
คำถามหา
ปฐมพยาบาลน้องหมีนะคะก็
ปวดใจมาก
คือ สรีระของหอยอะค่ะ คือ
สวัสดีมากสวัสดีครับ
หอย หอยของยายมีอะค่ะอุ้ย
เก่งจริงอะ
<laughs> ไม่หอยอะค่ะ
พอ
หอย
คำถามนี้
คำถามเราหมดเวลากันดีกว่าไหมคะ
ขอให้ฝากอะไรกับแฟนๆสักนิดนึงแล้วกันค่ะ
ค่ะ